สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Lover by Jerhigh กับจันจินะคะ วันนี้นะคะสมาชิก ที่อยู่กับจันจิตรงนี้น้อยมากๆเลย <laughs> น้อยจริงๆ <laughs> มาอีกแล้ว นี่เลยนะคะ ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะคะคีสโมนะคะ โทนี่นะคะ อยู่กับพี่ตากล้องนะคะ แล้วก็น้องนกทั้งสองตัวนะคะ จันจิน่าจะเอาให้ผู้ชมดูแล้วนะคะ แต่สมาชิกใหม่ในวันนี้นั่นก็คือลูน่าไปแล้ว ซึ่งสมาชิกใหม่ของจีนั่นก็คือน้องลูน่านั่นเอง ลูน่ามาอยู่ที่บ้านเจนจิได้ยังไงล่ะคะ จริงๆอ่ะเจนจิไม่ได้คิดจะเอาแมวจรมาเลี้ยงด้วยซ้ำเพราะว่าเรามีสุนัขแล้วมีนกแล้ว แต่วันนั้นเจนจิเหมือนพากิสโมไปเดินเล่น เห็นแบบลูกแมวแบบตัวเหี่ยวเหี่ยวนั่งซึมซึมแบบตามันเขอะสภาพมันไม่ได้เลยจริงๆก็แบบบอกจันทาว่าถ้าหนูไม่เอาไปรักษาหนูต้องเสียใจมากแน่ๆแต่ในใจก็คือไม่ได้คิดจะเลี้ยงแต่เอาเขาไปรักษาก่อน ถ้ารักษาดีก็ค่อยหาบ้าน รักษาไปไปมามา 40,000 บาท ก็เลยคิดว่า <laughs> เลี้ยงเลยละกัน เพราะว่าเราจ่าย 40,000 บาทจะให้คนอื่นทำไมอ่ะแก เข้าใจปะ ซึ่งพูดถึงแมวแล้วจริงๆก็มีแมวที่ลักษณะคล้ายกับลูน่าเหมือนกัน เพราะว่าหน้าเขาเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าน่ารักกว่าเยอะเลยแก นั่นก็คือเฮียเดฟนะคะ จากเพจราหูอมแงว ถูกแล้วค่ะ อมแงวนะคะ งองู เดี๋ยวไปเจอกับเฮียเดฟได้เลยนะคะ ในช่วง Pet Influencer กับเพจราหูอมแงว
ชื่อแชมป์นะครับ เป็นเจ้าของเพจราหูอมแงวครับผม ที่ตั้งอยู่คือเดฟครับ
เดฟเป็นใครคะ
เดฟเป็นแมว
เดฟเป็นเจ้าของเพจ
โอเค
<laughs> น้องเดฟอายุเท่าไหร่สายพันธุ์อะไรเพศอะไรคะ
เดฟอายุ6 ขวบครับ เป็นสายพันธุ์ฮิมาลายันเปอร์เซีย ผสมเมนคูนครับ
เขาหน้าตาแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยปะ
เมื่อก่อนหน้าตาไม่ใช่แบบนี้ครับ เมื่อก่อนหน้าจะดำกว่านี้ แล้วก็ตัวไม่ขาวครับ ตัวจะสีเทาๆ
แล้วนิสัยของเดฟอะค่ะเป็นยังไงเอ่ย
นิสัยของเดฟจะประมาณขี้อ้อนครับ แล้วก็ชอบแกล้งน้อง น้องจะชื่อน้องดีมนะครับผม เป็นแมวเปอร์เซียชินชิล่าตั้งใจจะเอาน้องดีมมาเป็นเหมือนน้องสาวเดฟครับ เพราะว่าเดฟก็เป็นตัวผู้ ใช่ แล้วก็จะได้ไม่เหงา
ทำไมถึงทำเพจให้น้องคะราหูอมแงว
เมื่อก่อนผมอยู่ในเพจทาสแมวครับก็เลย โพสต์ภาพน้องไปเล่นๆนะครับแล้วก็ทีนี้มีคนเขา เฮ้ยน้องสีแปลกดีครับลายแปลกดีก็เลยให้เปิดเพจให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย ใช่ก็เลยเป็นที่มาของเพจราหูอมแงว
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าราหูอมแงวคะ
หน้าดำแล้วก็เหมือนแบบโดนราหูอมโดนของอะไรพวกนี้จะชอบแซวน้องประมาณนั้นนะ
แล้วทุกวันที่ราหูเดือนดับน้องเขามีปฏิกิริยาอะไรไหม
มีครับ
ยังไงคะ
มีปฏิกิริยาคือจะคึกกว่าปกติ
เรื่องจริงใช่ไหม
<laughs> จริง
คือยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ปิดไฟนอนอย่างเงี้ยน้องเขาก็จะเริ่มเอาละวิ่งข้ามเตียงแล้วก็ไล่แกล้งน้องเลยครับจะไม่ยอมนอนจะคึก ยิ่งเป็นตอนแบบที่มืดๆปิดไฟแล้วก็ยิ่งคึกใหญ่เลย
แล้วคลิปไหนรูปภาพไหนที่ทำให้คนรู้จักกับเดฟคะที่คนดูเยอะที่สุดแล้ว
จะเป็นหน้าดำๆเพิ่งตัดขนมาเป็นแค่ภาพนิ่งเลย
นั่งอยู่
นั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยครับเขาจะแบบหน้าดำๆแล้วก็น่าจะเป็นที่หน้าตาเขาด้วยนะครับตลกตลก
แล้วอย่างเดฟมีวีรกรรมอะไรสุดแสบๆไหมคะ
วีรกรรมสุดแสบส่วนมากจะเป็นเหมือนแบบชอบแหกปากร้องอ่ะร้องแบบร้องไม่หยุดเลยร้องเหมือนอ้อนจะเอาอะไรก็ไม่รู้อ่ะจะเอาทุกอย่างอย่างสมมติกินข้าวอย่างเงี้ยก็จะให้ไปนั่งกินข้าวด้วยไม่งั้นไม่ยอมกิน
ข้าวแมวอะนะ
ข้าวแมวใช่อาหารแมวเนี่ยตรงในถ้วยนะครับ
โอ้โห
น้องดีมก็อันนั้นเขาก็จะไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะมีโลกส่วนตัวของเขา จะชอบกินเป็นพิเศษก็คือขนมแมวเลีย คือเขาจะชอบเล่นถุงพลาสติกครับถุงพลาสติกที่ไปซื้อของมาแล้วหิ้วมาเงี้ยเขาก็จะชอบแบบงับหูเล่น
เข้าเลยค่ะเข้าเลยค่ะเข้าเลยค่ะ เข้าเลยค่ะเข้าเลยค่ะเบิกตัวค่ะอันนี้คือใครคะคุณแม่ของเดฟเหรอ
อันนี้คือแม่แมว
อุ้ยแม่แมวแล้วนะ แมวโสดแต่ว่าเจ้าของไม่โสดนะคะ คิดว่าถ้าเดฟพูดอะไรกับเราได้เขาอยากพูดอะไรกับเราอะคะ
ถ้าเดฟพูดได้เดฟเขาคงจะบอกว่า ขอบคุณนะครับ
อืม รักเดฟมากไหมคะ
รักมากครับก็น่าจะเป็นความผูกพันด้วยแล้วก็คงเป็นแมวตัวแรกด้วย
อืม
ใช่
แล้วปกติเวลาเรียกเดฟนี่ใช้เสียงสองไหมอะหรือว่า เรียกปกติ
โอ้ เสียงสองส่วนมากจะเสียงสอง
เสียงสองยังไงคะ
ก็จะเป็น
สาธิตหน่อยได้ไหมคะ นิดเดียว
เดฟ
<laughs> ไม่ขำไม่ขำไม่ขำ อีกรอบได้ไหมคะเดี๋ยวเรียกเป็นเพื่อนเดฟ เดฟ
เดฟครับ
โอ
เดฟครับ
้
เดฟครับอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ครับเสียง
โอ้ยน่ารัก
ก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามเพจราหูอมแงวผมแล้วก็เอ็นดูน้องเดฟนะครับผมก็ ขอบคุณมากครับพยายามลงรูปเดฟให้บ่อยๆครับ
เป็นไงกันบ้างคะกับความน่ารักของเฮียเดฟนะคะ เห็นน่ารักแบบนี้แล้วนะคะ เจนจิก็ยังมีแมวสายพันธุ์อื่นๆ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ เจนจิเลยส่งคุณหมอเบนนะคะ คุณหมอสาวสวยจากโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรซีซั่นที่ 2 นะคะ ไปทำความรู้จักกับแมวสายพันธุ์นี้เลยค่ะ Scottish Fold นั่นเองนะคะ ไปรู้จักมาตรฐานสายพันธุ์ของเขานะคะ และก็การเลี้ยงดูแมวสายพันธุ์นี้กันค่ะ กับฟาร์ม Cattery Blah Blah นะคะ ในช่วง My Pet My Fam ค่ะ หมากินได้เหรอ ทุจ้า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 
สวัสดีฮะเหล่าทาสทั้งหลาย ตัวผมนี้คงน่ารัก ถ้าได้ฟัดแล้วทุกคนจะรักผมแน่นอน วันนี้ผมจะพา My Pet My Fam และเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวเล่นในฟาร์มแมวที่น่ารักที่สุดใจกลางนครปฐมที่ Cattery Blah Blah บ้านของผมเองครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักพี่ๆน้องๆในบ้านของผมครบแก๊งเลย ก่อนจะไปทำความรู้จักกับเหล่าน้องแมวสกอตติชโฟลด์ที่น่ารักน่าชังเหล่านี้ วันนี้มารู้จักกับคนที่จะพาเราไปเที่ยวเล่นในฟาร์มกันหน่อย หมอเบ้นจิรยาชัยประภา สาวสวยใจดีเป็นมิตรกับเหล่าทาสจากรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีค่ะ เบนนะคะ จิรยาชัยประภาค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ เป็นผู้เข้าร่วมโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรซีซั่น2ค่ะ
และที่ฟาร์ม Cattery Blah Blah แห่งนี้ เขาโดดเด่นเรื่องแมวสกอตติชโฟลด์และแมวบริติชพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ import มาจากต่างประเทศเลยทีเดียว นิสัยของแมวสายพันธุ์นี้ก็คือชอบอยู่กับคน เป็นมิตร เข้ากับมนุษย์ง่ายง่ายและไม่ค่อยส่งเสียงดังด้วยค่ะ ส่วนแมวสายพันธุ์บริติชน้องมาจากเกาะอังกฤษเลยทีเดียว ถึงน้องจะได้ชื่อว่า Shorthair แต่น้องมีขนที่หนามาก นอกจากนี้ยังมีช่วงอกกว้าง ช่วงขาสั้นถึงปานกลางทำให้น้องแมวพันธุ์นี้ดูปุกปุยน่ากอด
ก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้าเนี่ยค่ะ แบบทางพี่ฉัตรมีการจัดการยังไงบ้างเหรอคะ
ก็มีการตรวจโรคนะคะ ก็ตรวจเอดส์ลิวคีเมียเป็นหลักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตรวจโคโรนา เมื่อก่อนอาจจะดูไม่ค่อยจำเป็น แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่าหลายคนกังวลกับโคโรนาเยอะ แล้วก็ถ้าแมวอาจจะเคยมีประวัติเป็นหวัดบ้างตอนเด็กๆ
ค่ะ
ก็อาจจะเอ็กซเรย์ก่อนที่จะส่งออกไป
ค่ะ
เพื่อให้รู้ว่าเวลาย้ายออกไปเนี่ย ถ้าออกไปอยู่สักพักนึงแล้วถ้าเกิดเขาเป็นหวัดหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย ตอนที่ออกจากฟาร์มเนี่ยมันเคลียร์นะ
ค่ะ
มันอาจจะไปเป็นจากสิ่งอื่นก็ได้ปัจจัยอื่นที่กระตุ้นรอบข้าง
น้องแมวถ้าเกิดอย่างย้ายมาจากฟาร์มถ้าเกิดเขาอยู่ตัวเดียวเราอาจจะมีของเล่นให้เขาหรือว่าใส่ใจเขาเป็นพิเศษที่จะไม่ให้เขารู้สึกว่าเขากลับมาแล้วเขามาอยู่โดดเดี่ยวอยู่ตัวเดียวอย่างนี้นะคะก็อย่าลืมให้ความใส่ใจเขาเยอะๆนะคะ ช่วยแนะนำเรื่องอาหารให้หน่อยค่ะว่าน้องแมวเนี่ยควรที่จะ ทานแนวไหนหรือยังไงบ้างในช่วงอายุเพราะแต่ละช่วงอายุก็มีความต้องการที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ
ลูกแมวถ้าเป็นที่บ้านพี่นะคะเอาอาหารเม็ดอะค่ะมาปั่นเป็นผงแห้งเก็บไว้เลยคนกับน้ำต้มสุกเหมือนซีรีแลกอะค่ะใส่นมลงไปนิดนึงเนี่ยค่ะแล้วก็กวนผสมลงไปให้อารมณ์เหมือนซีรีแลกแล้วเขาก็จะเริ่มเลียเพิ่งหัดกินอาหารไม่ต้องให้เยอะแล้วค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มแล้วพอเขาเริ่มมีฟันเขาก็จะสนุกกับการขบกัดอาหารเม็ดเล็กๆของเขานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอประมาณ4 เดือนเราจะรู้ว่าจะมีอาหารอีกช่วงวัยหนึ่งเม็ดอาจจะใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สารอาหารของในแต่ละช่วงวัยก็อาจจะเหมาะสำหรับเขาในวัยนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่หลังจากที่ได้ทดลองใช้ก็โอเคนะเพราะว่าขับถ่ายเป็นปกติดีถ่ายเป็นก้อนสวยดีนะคะแล้วก็แมวก็ชอบกินเหมือนกับอาหารตัวที่กินอยู่เดิมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็กินได้เป็นปกติเลย
อาหารที่เหมาะแก่น้องแมวที่รักก็ต้องนี่เลย อาหารเม็ดจินนี่มอร์ Grain Free คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดี โปรตีนที่ใช้เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงจากเนื้อปลาทะเลและไก่ ไม่มีผลพลอยได้จากสัตว์ สารอาหารครบถ้วนตามมาตรฐาน AFFCO มีโปรไบโอติกช่วยสร้างสมดุลระบบขับถ่าย และยังเป็นสูตรที่ควบคุมปริมาณโซเดียม พัฒนาสูตรร่วมกับสัตวแพทย์ วันนี้มีมาให้น้องแมวได้ลิ้มรสและคุณภาพแบบเน้นๆถึง 2 แบบด้วยกัน สูตรแรก Ginny More Indoor Formula เป็นสูตรสำหรับแมวโตที่เลี้ยงในบ้าน มีโปรตีนสูงถึง 33%แบบที่ 2 Ginny More Kitten Formula ที่มีโปรตีนสูงถึง 35%ซึ่งเป็นค่าโปรตีนที่เหมาะกับลูกแมววัยกำลังเจริญเติบโต
สำหรับจินนี่มอของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 สูตรนะคะ สูตรแรกนะคะ ก็จะเป็นสูตร indoor ค่ะ ก็คือสำหรับแมวที่เลี้ยงในบ้านนะคะ จะเป็นถุงสีน้ำเงินนี่นะคะ บอกว่าจะมีสารอาหารที่ครบถ้วนมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาสูตรร่วมกับสัตวแพทย์ด้วยนะคะ และอีกสูตรหนึ่งนะคะ จะเป็นสูตรสำหรับลูกแมวค่ะ จะเป็นถุงสีชมพูนะคะนี่ค่ะ กินน่ากินมากเลย <laughs> น้องแมวต้องชอบมากๆแน่ๆเลยค่ะ แล้วอ่ะอยากกินหมกมาดู ใครที่สนใจค่ะอยากที่จะเลี้ยงน้องแมวเนี่ยค่ะพี่ฉัตรพอจะมีคำแนะนำเบื้องต้นไหมคะว่าควรจะทำยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ เอาจากการที่เวลาพี่คัดเลือกหาบ้านให้แมวนะคะ
ค่ะ
เวลาเราลงเปิดจองแมวหนึ่งตัวเนี่ยเราเองอ่ะเราจะถามเขาก่อนว่าที่บ้านเขาเนี่ยมีกี่คนมีแมวอยู่ไหมอะไรเงี้ยแล้วแมวที่มีเนี่ยเป็นแมวหมันแล้วหรือว่ายังไม่หมันเลี้ยงต้องการเอาไปเลี้ยงหมันหรือเอาไปผสมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะได้แนะนำตามความต้องการของเขานะคะให้มันถูกแล้วก็ถ้าเกิดว่าบ้านเขามีเด็กเราก็ต้องถามช่วงอายุเขาด้วยก็ต้องดูว่า
ค่ะ
nature ของแมวตัวไหนเนี่ยที่จะไปอยู่ในครอบครัวแบบนั้นผู้เลี้ยงเป็นยังไงอ่ะสัตว์เลี้ยงมักจะเป็นคล้ายๆกัน
ตอนนี้นะคะ <laughs> อะไรอะลูก <laughs> ตอนนี้นะคะ คุณลูน่านะคะ ก็หนีไปนอนเรียบร้อยแล้วเพราะถึงเวลานอนของเขาค่ะ ถ้าคุณมีสัตว์เลี้ยงคุณก็ต้องมีอุปกรณ์อ c เซสซอรีเก๋ๆให้เขา ซึ่งปลอกคอเนี่ยต้องมีมากกว่า 1 อันค่ะ ลงมาก่อนลูกห้อยเชียร์ห้อยต่องแต่ง แต่หนูมีไม่ได้เพราะหนูตัวเล็ก เพราะว่าที่กำลังจะพูดถึงเป็นปลอกคอของน้องหมาน้องแมวนั่นเองกับ Cember Collar นะคะ เป็นปลอกคอ handcraft นั่นเองค่ะ เขาจะถักเป็นสีสีน่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะได้สีมงคลก็ request เขาได้เลยนะคะ ไปเจอกับเขาได้เลยนะคะ กับ Cember Collar ในช่วง Pet Guide ค่ะ
ครับผมมอสนะครับทำแบรนด์ Cember Collar ครับเป็นปลอกคอสัตว์เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงของคุณจะดูดีแค่มีปลอกคอครับเรามี 25 สีให้เลือกสามารถเลือกสีใดก็ได้ให้สัตว์เลี้ยงของคุณครับ จุดเด่นของร้านเรานะครับก็คือเรามีสีให้เลือกมากถึง 25 สีนะครับลูกค้าสามารถเลือกผสมกันได้ภายในปลอกคอชิ้นเดียวครับรุ่นแรกนะครับเป็นรุ่น Billionaire นะครับรุ่นนี้ก็จะขายดีเป็นอันดับต้นๆนะครับรุ่นนี้แข็งแรงครับเหมาะกับทั้งน้องหมาและน้องแมวครับผมตอนนี้ลอตโต้ก็ใส่รุ่น Billionaire ครับแต่ว่ารุ่นนี้น่ะเราสามารถ ทำตัวล็อกให้เป็น safety หรือว่าแบบปกติก็ได้สามารถเลือกได้ครับรุ่นต่อมานะครับเป็นรุ่นลอตโต้ครับรุ่นนี้จะน้ำหนักเบาครับความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือสามารถเลือกสีได้ครับน้องแมวตัวเล็กๆหรือว่าน้องหมาพันธุ์เล็กๆเนี่ยก็สามารถใส่ได้รุ่นต่อมารุ่นนี้จะขายดีที่สุดครับเป็นรุ่นเบรฟครับรุ่นนี้จะปรับขนาดได้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งน้องสุนัขและน้องแมวนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกจี้ได้ฟรี1ชิ้นครับและรุ่นนี้เนี่ยเราจะมีมาพร้อมให้กับตัวกระพวนทองเหลืองนะครับตัวกระพวนทองเหลืองของเราเนี่ยก็จะไม่ลอกไม่ดำ รุ่นต่อมานะครับก็จะเป็น รุ่น Billionaire V2 ครับรุ่น Billionaire V2 ก็จะเป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรุ่น Billionaire นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีสายหนังเพิ่มเข้ามานะครับเราสามารถปรับสายปรับขนาดได้นะครับสำหรับน้องที่กำลังจะโตอะไรเงี้ยครับสองรุ่นนี้มันแตกต่างกันที่ว่ารุ่นนี้ ก็คือสามารถที่จะใช้ได้ยาวๆสำหรับแมวที่โตแล้วครับรอบคอเขาจะไม่ขยายแล้วก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้ราคารุ่นนี้ก็จะถูกกว่ารุ่นนี้ครับ ต่อมาเป็นรุ่น Infinity ครับรุ่น Infinity ก็น้ำหนักจะพอๆกันกับรุ่น Billionaire นะครับก็เป็นเส้นแบนครับจะไม่เป็นเส้นกลมสำหรับลูกค้าที่ชอบเส้นแบนๆนะครับรุ่นนี้ก็สามารถเลือกสีได้2สีเช่นกันนะครับ ก็สามารถเลือกกระพวนได้ว่าจะเลือกเป็นสีเงินหรือว่าสีทองเหลืองมีอีกรุ่นหนึ่งครับรุ่นนี้ก็จะเป็น Infinity V2 ครับก็จะเป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรุ่นนี้ครับก็จะเป็นรุ่นที่ปรับสายได้ความแตกต่างก็คือรุ่นนี้จะปรับได้รุ่นนี้จะปรับไม่ได้ก็จะมีไซส์ครับตั้งแต่ S M L รุ่นนี้ก็เช่นกันครับสามารถเลือกไซส์ได้ S M L รอบคอระยะเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับวัสดุที่ใช้นะครับก็จะเป็นเชือก Paracord USA นะครับก็เป็นเชือกที่มีแกนหลายแกนภายในเชือกเส้นเดียวครับมีความแข็งแรงแล้วก็เวลาเปียกน้ำเนี่ยจะแห้งไวมากครับผมเป็นเชือกที่ใช้ในการแคมปิ้งมาก่อนครับเราก็เลย adapt มาใช้เป็นปลอกคอสัตว์เลี้ยงครับผมแล้วมันเพราะว่ามันมีน้ำหนักเบามากแล้วก็ดูแข็งแรงอะครับเราก็อยากให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมีปลอกคอที่ใช้ได้นานนะครับแล้วก็มีสีหลากหลายนะครับเราจะได้แต่งตัวให้สัตว์เลี้ยงของเราได้ด้วย ขั้นตอนแรกเนี่ยลูกค้าเนี่ยเวลา add เข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะส่งชาร์ตสี ต่างๆให้นะครับก็จะมีสีให้เลือกนะครับแล้วก็ลูกค้าแค่ส่งภาพน้องเข้ามาแล้วก็วัดคอน้องเข้ามาครับแล้วก็เลือกสีเลือกรุ่นครับแล้วก็สามารถทำให้ได้แล้วนะครับใช้เวลาไม่เกิน7วันครับในการทำอาจจะเร็วกว่านั้นครับสำหรับลูกค้าที่เลือกสีสายมูเตลูนะครับอยากให้สีเนี่ยเข้ากับน้องแมวเขาให้มันเป็นฮวงจุ้ยที่ดีอะไรครับแล้วก็จะขอดูภาพแมวน้องเนี่ยเหมาะกับสีอะไรเราก็จะมีสีที่เคยทำหรือว่าสีที่เหมาะกับน้องให้นะครับ ก็ขอฝากร้านไปด้วยนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้าที่อยากจะแต่งตัวให้น้องเลือกสีให้น้องได้ตามใจชอบนะครับแล้วก็มีหลายแบบให้เลือกแล้วก็เร็วๆนี้เราก็จะมีรุ่นใหม่เข้ามาให้ดูกันนะครับสามารถเข้ามาสั่งได้ในช่องทาง Instagram นะครับ Line แอดหรือว่าใน Facebook ได้ครับ
ช่วงที่ฝนตกแบบนี้นะคะ คนที่เลี้ยงแมวจะต้องเจอกับโรคนี้แน่นอนค่ะ กับโรคเชื้อราในแมวนะคะ ซึ่งสามารถติดในคนได้ จันจิก็ติดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับโรคนี้นะคะ ว่ามีวิธีการสังเกตหรือว่ารักษายังไงค่ะ กับช่วงออกโอเคกับหมอหมาใจหล่อนะคะ กับคุณหมอป๊อปค่ะ
สำหรับโรคเชื้อราในแมวนะครับเป็นโรคที่ค่อนข้างฮอตฮิตเหมือนกันโดยเฉพาะในแมวเด็กแมวแก่หรือแมวที่ป่วยเป็นโรคไวรัสต่างๆนะครับเนื่องจากภูมิคุ้มกันตกก็ทำให้เชื้อราเนี่ยมันโตมากขึ้นนะครับสำหรับอาการเรามักจะพบว่าผิวหนังของน้องเขาไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าบริเวณตัวนะครับจะพบว่าเป็นวงกลมนะครับแล้วก็ขนร่วงๆนะครับสำหรับสาเหตุในโรคนี้นะครับเรามักจะพบว่าน้องแมวเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ตกลงนะครับพร้อมกับไปเจอเชื้อราอาจจะเจอจากการติดเชื้อจากแมวหรือสุนัขกันเองนะครับหรือมาจากสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะดินเป็นหลักนะครับ สำหรับการป้องกันนะครับเราก็แนะนำว่าอย่าทำให้น้องแมวเครียดหรือว่าภูมิคุ้มกันตกแล้วก็ถ้าน้องยังเด็กเนี่ยก็อาจจะกักน้องเขาไว้ก่อนรอวัคซีนครบรอน้องเขามีภูมิคุ้มกันที่ดีถึงจะปล่อยน้องออกสู่โลกภายนอกนะครับอีกทั้งเราอาจจะป้องกันไม่ให้น้องแมวหรือน้องหมาเนี่ยที่มีรอยโรคอยู่แล้วเข้าใกล้กันแล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่รอบๆบ้านครับให้สะอาดด้วยครับ สำหรับโรคเชื้อราในแมวนะครับก็เป็นโรคที่ติดต่อระหว่างคนสู่สัตว์ได้ด้วยแล้วก็น้องแมวเนี่ยจะมีรอยโรคเหมือนเป็นวงกลมที่ขนร่วงๆนะครับตามตัวสำหรับการรักษาโรคนี้นะครับก็มียาในรูปแบบกินและรูปแบบทานะครับขึ้นกับว่าน้องเขาเนี่ยเป็นมากน้อยแค่ไหนเป็นที่ตำแหน่งไหนนะครับโดยปกติแล้วโรคเชื้อราเนี่ยก็มาจากรักษาโดยใช้เวลาประมาณ1เดือนนะครับ
น่ารักมากๆเลยนะคะ กับเรื่องราวของน้องแมวนะคะ ตลอดทั้งรายการเลยนะคะ จริง ๆ แล้วนะคะจันจิก็ไม่คิดว่าจันจิจะเลี้ยงแมวเพิ่มหรอกเพราะว่าเราก็ ไม่ได้อินกับแมวมาก แต่ว่าพอเราได้ลูน่ามาเราก็รู้สึกว่า เออ มันก็น่ารักดีเนอะมันก็มีความแบบน่ารักแล้วมันเล่นกับกิสโมได้เป็นเพื่อนกันจิก็เลยรู้สึกว่า แมวมันน่ารักกว่าที่คิดด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคุณเต่านะคะ คุณมารวยกับริชชี่ก็กำลังเดินดื่มด่ำอยู่ในสวน <laughs> ฝากด้วยแล้วกันนะคะ เห็นสัตว์เลี้ยงจริงๆเยอะแยะขนาดนี้อยากจะเห็นวีรกรรมน่ารักน่ารักของเขาก็ฝาก Pet from the Moon ไว้ด้วยนะคะ และวันนี้ก็หมดเวลาของ Pet Lover by Jerhigh กับเจนจิแล้วก็บรรดาลูกๆของจิแล้วนะคะ ฝากติดตามนะคะ ทุกช่องทางของ Pet Lover by Jerhigh ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook หรือว่าทาง YouTube ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ แล้ววันนี้เจนจิแล้วก็ลูกๆของจิขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย